ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะที่เข้ามารับชมช่องแอดทร ชาแนลอยู่ในขณะนี้นะครับก็ หลังจากที่เมื่อวานนี้นะสมาชิกนะ ก็คงจะทราบแล้วหวยออกนะเมื่อวานนี้ข้างบนออก272นะครับข้างล่างออก09นะฮะ ก็ใครที่ถูกนะฮะเมื่อวานนี้ก็ ดีใจด้วยนะฮะใครไม่ถูกก็ว่ากันใหม่นะฮะงวด วันที่ 16/6/66 นะสมาชิกนะเมื่อวานนี้ หวยออกวันที่ 1/6/66 นะฮะ ก็ ใครที่ไม่ถูกนะฮะก็ว่ากันใหม่นะฮะใครถูกก็ดีใจด้วยเด้อสมาชิกเด้อเมื่อวานนี้นะฮะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกนะฮะมาลงให้สมาชิกเป็นคลิปแรกของงวดที่จะถึงนี้ก็คืองวดประจำวันที่ 16/6/66 นะครับ ก็ เดี๋ยวผมก็จะพามาดูนะฮะสมาชิกนะสูตรไหนที่มันเข้ามั่งนะสูตรช่องแอดทร ชาแนลนี้สูตรก็ จะเข้าเยอะนะครับเข้าเยอะกว่าเพื่อนนะ <laughs> ช่องใหญ่นะทั้งสองช่องสูตรจะเข้าน้อยกว่านี้นะสมาชิกนะ แต่ช่องเล็กนี้สูตรวันนี้ผมพูดถึงสูตรนะฮะแต่ชุดสรุปนี้ก็ สรุปให้ผิดไปไม่ถึงฮะ มี2526ไม่ถึง27นะครับ ถูกผิดก็ว่ากันตามสูตรแต่สูตรไหนที่มันเข้าผมก็จะมาคำนวณตอบให้สมาชิกได้รับชมกันนะฮะก่อนอื่นนะฮะผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะช่องแอดทร ชาแนลฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับ เอามาฟังคำเตือนทางช่องฮะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อสมาชิกเด้อ นะครับ ถูกผิดก็ กราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ด้วยนะฮะมาดูนะมีสูตรไหนที่เข้าต่อจากงวดเมื่อวานนี้มั่งนะสมาชิกนะฮะก็มาดูอย่างเช่นสูตรนี้เป็นสูตรเก่านะครับผมลงจริงให้ตั้งแต่งวดประจำวันที่ 16/5 นู่นนะครับอันนี้คือลงจริงงวดแรกนะแต่ผมย้อนให้ดูนี้ ฟันธงก่อนหวยออกก่อนหวยออกของประจำวันที่ 16/5/66 ก็คืองวดที่ออก903ฮะ นะครับ ที่10หน่วยบนเท่านั้นนะครับสูตรเดินดี9งวดนะครับสำหรับสูตรนี้1 2 3 4 5 6 7นะครับผมย้อนให้ดูกี่งวดเนี่ย อันนี้มัน7งวด งวดแรกนะงวดที่7อันนี้จะเป็นงวดลงจริงให้งวดที่2งวดที่ผ่านมา เอาผมเน้นไปที่0กับ1นะสมาชิกนะมันมาที่เลข2นะที่หลักหน่วยนะสำหรับสูตรนี้นะ10หน่วยบนเท่านั้นนะครับ อันนี้สูตรที่1ที่เข้าเอามาต่อกันกับสูตรที่2นะครับเป็นสูตร10หน่วยบนคู่คี่เหมือนกัน อันนี้ส่งท้ายเหมือนกันแต่มาส่งท้ายของงวดที่ออก019เหมือนกันจะเป็นสูตรเก่า ครับสูตรค่อนข้างจะเข้าเยอะนะฮะช่องแอดทร ชาแนลนี้นะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรได้357นะฮะ357ต้องมาตัวหนึ่งที่10หน่วยบนแต่ไอ้งวดที่ออก903เนี่ยมันกระโดดขึ้นไปหลักร้อยนะครับงวดที่ผ่านมาได้357เป็นเลขคี่ก็มาที่เลข7ฮะที่หลัก10นะฮะก็เข้า2สูตรแล้วที่เข้าเอาสูตรนี้เป็นสูตรส่งท้ายเหมือนกัน <laughs> นะฮะก่อนหวยออกอะทั้ง3สูตรเลยแต่อันนี้งวดที่ออก907นะผมลงจริงให้งวดประจำวันที่1/4นู่น ฮะลงจริงให้งวดแรกงวดที่2หลุดงวดที่3ก็กลับมาเข้าอีกงวดที่ผ่านมานะครับก็คือสูตรนี้ฮะไอ้งวดนี้ฮะไอ้งวด เอ๊ะใช่ป่ะ อันนี้มันของงวดประจำวันที่ 16/5 ไม่ใช่ฮะอันนี้มันผิดฮะผิดคนละ เอ๊ะ อันนี้มันงวดประจำวันที่ 16/5 อ้าวมันก็มานี่ เลข3เนี่ย ฮะว่ายังไงงวดที่ผ่านมา ฮะไอ้งวดนี้มันออก903มันมาที่เลข3ใช่ไหมฮะ มาที่เลข3แล้วผมไปทำในบินใหม่ให้มั่งสำหรับสูตรนี้เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เข้าอยู่ อันนี้ นะก็มาถึงสูตรหลักหน่วยบนนะฮะหลังจากที่หลุดงวดนี้ก็มาเข้าอีกงวดที่ผ่านมาก็มาเต็มๆเลยแต่ผมเป็นเน้นที่4กับ6นะครับมันมาที่เลข2นะฮะก็มา เลข หน่วยบนคู่คี่นะครับงวดที่ผ่านมาก็มาที่เลข2ครับ แล้วก็มาดูสูตรนี้ฮะ5กับ7ที่หลักหน่วยนะฮะ7มาฮะ แต่มันกระโดดขึ้นไปที่หลัก10นะฮะก็เดี๋ยวก็มาทำต่อให้ นะครับ สูตรนี้ นะครับ100กับ10บนนะสูตรเก่าเดินยาวๆเหมือนกัน อันนี้ไปที่7กับ1แต่ผมเน้นไปที่หลักร้อย7มันก็มาที่หลัก10มันก็มาตามตรงเป้านะครับก็มาอยู่ สำหรับ3สูตรนี้เป็นสูตรพิกัดเลขเด่น บนนะฮะ มันมาที่สูตรที่2ครับมาที่เลข2นี้ นะครับสูตร1กับสูตร3นี่หลุดนะมา สูตรที่2นี่เลข2ตัวมา1ตัวสำหรับสูตรที่เข้า วิ่งบนนะ สูตรเด่นล่าง3ตัวมา1ตัวสูตรเก่าอีกฮะสูตรนี้ นะครับ ลงจริงให้งวดแรกนะครับงวดที่ออก99นะมันก็มาที่เลข9งวดนี้ได้937เป็นเลขคี่ก็มาที่เลข9ฮะออก09เดี๋ยวมาทำต่อให้ เนี่ยอันนี้ผมให้ดูสูตรที่เข้าก่อนนะอันนี้ นะสูตรหน่วยล่างนะแต่มันมาที่หลัก10ล่างนะชนกันที่เลข0นะฮะเดี๋ยวก็จะมาทำต่อให้ถึงจะหลุดอันนี้ก็หน่วยล่างเหมือนกัน4กับ0นะครับ ก็ตามนี้เลยสำหรับสูตรนี้ มันเป็นไปยังไงมายังไงผมก็ ไม่เข้าใจเหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวมาทำต่อเดี๋ยวผมมาเขียนในกระดาษแผ่นใหม่ให้ นะครับ งวดที่ผ่านมาไม่ได้คำนวณลงให้ดูมั้งสำหรับสูตรนี้ อันนี้มันของงวดที่ออก903นู่น903มันก็มาที่เลข3นี่ ก็มาอยู่นะสมาชิกนะอ่ะ เดี๋ยวนะผมมาทำสูตรไหนให้สมาชิกได้รับชมกันก่อนเอามาดูสูตรนี้นะครับสมาชิกนะ มาดูสูตรนี้กันก่อนก็แล้วกันนะครับ เพราะผมได้เขียนเตรียม สูตรนี้ไว้ให้แล้วนะครับ สูตร10หน่วยบนนะครับสมาชิกนะสูตร10หน่วยบนนะครับ3ตัวมา1ตัวนะครับเป็นสูตรเดินดีงวดที่ผ่านมาได้0 1 2ได้0 1 2ผลออก2 7 2อ่ะ ก็มานะครับ มาที่ตัวที่ไม่เน้นนี่นะสมาชิกนะ <laughs> มาตัวที่ไม่เน้น นะครับ ตัวที่เน้น0กับ1นี้ดันไม่มานะฮะ2นี้มาทั้ง หลักร้อยนะฮะกับหลักหน่วยเลยแต่นะฮะมันเป็นสูตร10หน่วยบนก็เอาเฉพาะหลัก มาที่หลักหน่วยบนนี้นะครับ ลงจริงให้งวดนี้เป็นงวดที่2นะงวดที่ผ่านมาก็คือของงวดเมื่อวานนี้นะฮะก็มาตามนี้เลย ครับ ยังไงก็ ฝากติดตามกันด้วยนะสมาชิกนะฝากติดตามกันด้วยนะฮะช่องแอดทอน ชาแนล ช่องใหม่ไอช่อง เป็นช่องเล็กของแอดทอนเองนะครับ ก็อยากให้ดูที่ตัวสูตรนะฮะใครที่ชอบคิดชอบคำนวณนะฮะ งวดที่จะถึงนี้นะครับได้เลขตัวไหนชอบสูตรไหนก็จัดไปไม่ชอบก็มองผ่านนะครับ งวดที่จะถึงได้เลขตัวไหนเนี่ยมาดูกันนะ วิธีทำนะครับก็ง่ายๆนะสมาชิกนะ นำหลัก10บนนี่ นะนำหลัก10บน ชักลงมาเลยฮะเอาหลักสิบบนชักลงมาเป็น วางไว้เป็นตำแหน่งแรกนะครับ งวดนี้หลักสิบบนก็คือเลข7นะเมื่อวานนี้ ที่ออกไป7 7บวกเพิ่มเป็น1ก็คือเลข8 8บวกเพิ่มเป็น1ก็คือเลข9งวดนี้7 8 9ต้องมาที่10หน่วยบน ไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งนะสมาชิกนะอันนี้ผมพูดถึงตามสูตรนะครับถ้าสูตรหลุดก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ด้วย นะครับ กราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ด้วยนะฮะที่ถ้าสูตรมันหลุดนะสมาชิกนะ อ่ะแคปสูตรไว้นะสมาชิกนะแคปสูตรไว้ครับ แคปสูตรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปเติมฮะ ได้789ครับงวดนี้สูตร7 8 9อ่ะ789สมาชิกชอบตัวไหนหรือสมาชิกไม่ชอบเลยอันนี้ก็สุดแล้วแต่นะครับผมทำสูตรอันนี้เป็นสูตรเก่านะครับเดินจริง2งวดแล้วงวดนี้จะเป็นงวดที่3นะฮะลงจริงให้งวดที่3นะสมาชิกชอบหรือไม่ชอบนะครับขึ้นอยู่กับดุลพินิจนะครับ ของสมาชิกเองนะครับ ผมนะครับ ก็คือผมจะเอาสูตร <coughs> เก่านะฮะมาไล่ลงให้สมาชิก นะครับได้ดู ก่อนเลยนะฮะสูตรไหนที่มันเข้าก็เอาสูตรที่เข้านั่นแหละฮะสมาชิกนะมาคำนวณให้สมาชิกได้รับชมกัน นะครับ เดี๋ยวคำนวณสูตรเก่าๆลงให้แล้วก็เดี๋ยวก็ไปต่อสูตร ใหม่กันต่อนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับได้789นะ789นี้จะมาสักตัวไหม นะไม่เน้นก็แล้วกันนะสมาชิกเน้นตัวไหนหลุดตัวนั้น <laughs> แล้ว789จะมาสักตัวไหมเอารอลุ้นกันฮะงวดประจำวันที่ 16/6/66 ฮะพรุ่งนี้ก็จะเป็นสูตรเก่าอยู่นะฮะจะเป็นสูตรไหนก็ฝาก สมาชิกติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ